สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc กันอีกแล้วนะครับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับหรือเป็นการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับตอนนี้ผมมียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทนะครับเดี๋ยวผมจะถอนเงินอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับจากแอปหาเงินฟรีนะ ก็เป็นแอปหนึ่งนะที่ผมถอนเงินไปแล้วนะเป็นหลักหมื่นเนาะ สองหมื่น กว่านะครับ สองหมื่นหกพัน กว่าถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาถอนเงินกันอีกแล้วนะครับก็จะมาดูกันว่าเรายังสามารถที่จะทำเงินจากแอปพลิเคชันนี้ได้อีกหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อว่านะครับผมนะผมจะได้มียอดวิวเข้ามานั่นเองทุกคนนะก็อันนี้พูดตรงๆเลยแล้วกันเนาะถ้าคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมในระบบก็ จะรู้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีคนชอบนะเขาก็จะส่ง คลิปนี้ไปยังคนอื่นดูต่อนั่นเองทุกคนนะก็ประมาณนั้นแหละแล้วผมก็เลยเน้นให้กดไลค์นั่นเองนะครับ โอเคเราก็ไปดูนะครับในส่วนของคลิปนี้เป็นแอปที่มีชื่อว่า Go Daily นะครับ วันนี้ก็จะถอนอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ ประวัติการถอนเงินที่ผมได้ถอนไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะครับก็อยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะครับผมถอนไปนะครับวันที่ยี่สิบสามนะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกนะก็ถอนไป สองร้อยบาทนะครับต้องใช้แต้มอยู่ที่ยี่สิบล้านแต้มด้วยกันนะ ถ้าเราจะถอนห้าร้อยบาทต้องใช้ห้าสิบล้านแต้ม หนึ่งพัน บาทใช้แต้มอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านแต้มด้วยกันนะครับ ก็กดนะครับอ่าผมออกใหม่แล้วก็กดเข้าใหม่เลยแล้วกันเนาะ อ่ากดถอนเลยนะครับแล้วก็กดยืนยันการถอนเงินนะครับ ตรงนี้เราต้องดูให้ดีนะครับว่าเป็นเบอร์ True Money Wallet ของเราหรือเปล่านะครับถ้าใช่ เราก็กดยืนยันได้เลยนะครับ จากนั้นก็เขาบอกว่าหน้าการรับรับเงินของเราจะสำเร็จ มาถึงภายในเวลานะครับ สามถึงเจ็ด วันด้วยกันถ้าสมมติว่าเงินเข้าช้านะครับวันนี้เนาะเราก็รอถึง สามถึงเจ็ด วันนะครับเงินถึงจะเข้ามาเนาะ กดยืนยันได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ประวัติการแลกรับผ่อนของเรานะก็จะมีนะในส่วนการถอนเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้วันที่ยี่สิบหกเดือนพฤษภาคมสองพันยี่สิบสองนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ ยอดเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะการถอนของคุณมาถึงแล้วขอแสดงความยินดีที่คุณถอนสองร้อยบาทสำเร็จคลิกเพื่อดูรายละเอียดนะครับอ่าก็ถอนเงินแล้วนะครับเราไปดูใน True Money Wallet กันดีกว่านะครับตอนนี้ก็ยอดเงินเข้ามาแล้วเช่นกันนะครับเมื่อกี้มี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทตอนนี้ก็กลายเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาทแล้วก็ตรงนี้ก็เข้ามาแล้วด้วยเช่นกันนะครับอ่าแล้วก็กดบันทึก ในส่วนของสลิปกันเลยนะครับ ส่วนการสร้างรายได้จากแอป Go Daily ก็คือเป็นแอปหนึ่งในส่วนการอ่านข่าวเนาะแอป Go Daily เป็นแอปเป็นแอปค่ายเดียวกันของ Thai Daily เนาะใครเคยเล่นแอป Thai Daily แล้วบ้างนะ ก็กดคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปเดี๋ยวนี้ แล้วก็บอกกันได้ว่าแอป Thai Daily เป็นไงกันบ้างนะครับ ส่วน Go Daily ก็เหมือนกันเนาะก็เป็นแอปในการอ่านข่าวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าภารกิจมันแตกต่างกันเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เราสามารถที่ล็อกอินได้ผ่านช่องทางของ Facebook นะครับ แล้วก็ช่องทางของ Gmail หรือเปล่า อ่า ก็มาที่ออกจากระบบเลยทำให้ดูเลยนะ แล้วก็มาที่เข้าสู่ระบบนะครับ ก็สามารถล็อกอินได้ สาม ช่องทางก็คือ Gmail นะครับ อันนี้คือ Gmail ไลน์ นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ เราเลือกช่องทางเข้าระบบผ่านช่องทางที่เราถนัด ผ่านช่องทางที่เราโอเคนะ อันนี้เราเลือกเลยนะว่าเราจะเข้าระบบผ่านช่องทางไหนนะครับ ส่วนตัวผมก็เข้าสู่ระบบผ่านช่องทางของ Facebook นะครับ เราเข้ามาระบบแล้วนะ วิธีการหาเงินก็มาที่คำว่าภารกิจตรงนี้นะครับ จะมีภารกิจให้เรานะครับ ใส่รหัสเชิญสำหรับคนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่เนาะ ก็สามารถที่ใส่รหัสเชิญตามนี้ได้เลยนะครับ S S S H C C นั่นเองนะ คุณจะได้รับแต้มอยู่ที่ ห้าหมื่น แต้มด้วยกันนะครับ ไปรับไปเลยฟรีๆนะ ถ้าคุณใส่นะครับ ผมจะแปะไว้ใต้คลิปเดี๋ยวนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือในส่วนการล็อกอินนะ ก็คือเป็นการเช็คอินรายวัน เราสามารถเช็คอินได้นะทุกวันเลยเนาะ วันแรกนะที่ผมเช็คอินไปแล้วก็รับไปแล้ว ห้าพัน คะแนนฟรีๆนะ วันที่สองนะวันนี้ก็คือ แปดพัน คะแนน ผมก็กดรับเลยนะครับ อ่าเขาจะบอกว่าล็อกอินวันพรุ่งนี้เพื่อรับ แปดพัน แสดงว่าผมต้องไปล็อกอินวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ผมถึงจะสามารถรับคะแนนฟรีๆได้ แปดพัน คะแนนนั่นเองนะครับผมนะ ต่อมาคือภารกิจรายวันก็คือภารกิจของการดูวิดีโอรับเหรียญก็คือเป็นการดูวิดีโอโฆษณาเนาะ ดูสามครั้งจะมีโอกาสรับเหรียญได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็รับรางวัลอ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือน เช่นมันมีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับข่าวสารตรงนี้ เราก็มากดอ่านนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการอ่านข่าวตรงนี้ ก็มากดรับภารกิจถ้ามันขึ้นสีส้มแบบนี้ แล้วก็กดรับไปแล้วก็จะได้รับคะแนนไปนะ ประมาณ สามพัน ถึง แปดพัน คะแนนของอันนี้นะ ส่วนอย่างอื่นก็ตามที่เขาบอกเลยนะครับ เหมือนอันนี้ก็รับประมาณ สามพัน แปดพัน เหมือนกันนะ ถ้าเราอ่านข่าวตรงนี้สามครั้งเราก็จะมีโอกาสรับคะแนนอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนด้วยกันนะครับ ส่วนถ้าเราอ่านบทความ สาม บทความอ่าเดี๋ยวผมจะไปอ่านเนาะ เมื่อกี้ผมอ่านแล้วหนึ่งข่าวใช่ไหมผมอ่านอันนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะอ่านเป็นครั้งที่สองนะครับ เราก็อ่านข่าวไปเลยนะ มันจะมีข่าวหลายๆข่าวเนาะ ถ้าถ้าใครเป็นสายติดตามข่าวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นข่าวทางด้านอะไรก็ตามนะครับ คุณก็ มาอ่านข่าวในนี้คุณจะได้รับเงินไปด้วย ถ้าคุณไปอ่านข่าวข้างนอกนะ คุณก็ได้แค่อ่านข่าว แต่ว่าคุณจะไม่รับเงินนะครับ ถ้าใครนะครับเห็นว่ามันมีประโยชน์นะ ก็ให้เรานะครับมาอ่านข่าวใน Go Daily หรือ Thai Daily นะครับ อ่าเมื่อมันหมุนแล้วแล้วก็ครบรอบแล้วเราก็มากดรับ ในส่วนที่เป็นของขวัญนะครับ อ่ากดไปเลย แล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับ อ่าอันนี้เราก็อ่านต่อไปเลยนะครับ อ่าเลือกข่าวอื่นต่อนะครับผม ข่าวของคุณเกตมอสในการ ให้การว่าจอห์นนี่ อันนี้เราก็อ่านไปนะครับ พอเราอ่านไปจนครบสามข่าวแล้วนะครับ เราก็จะเป็นการทำภารกิจสำเร็จ อันนี้ผมสาธิตให้คุณดูอยู่นะ ว่านี่คือการทำงานของแอปนี้ เขาทำงานอย่างนี้นะ คุณก็จะสามารถที่จะที่จะไปทำตามผมนั่นเองนะ อ่าก็ก็อ่านแบบนี้เลยทุกคนนะ ให้มันหมุนจนครบหนึ่งรอบแบบเมื่อกี้เลย เด้งเป็นกล่องขวัญปั๊บเราก็กดเลยปั๊บเลย อ่า กดรับไปเลย แล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับ อ่าแค่นี้เองนะ เราก็ไปดูที่ภารกิจเมื่อกี้นะครับ ภารกิจนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วเห็นไหมอ่า แล้วก็อันนี้คือเป็นการอ่านหกข่าวด้วยกัน แล้วก็อันนี้คือสิบข่าวด้วยกัน ส่วนนี้คือเป็นการแชร์ข่าวไปยังไลน์นะครับ ตรงนี้นะ แล้วแต่เรานะว่าเราจะขยันแค่ไหน ยิ่งใครขยันคุณก็ จะได้รับคะแนนเยอะนะครับ ส่วนต่อมาก็คือเป็นการ หาเงินนะครับจากการที่เราเชิญเพื่อนนะ ถ้าเราเชิญเพื่อนไปนะครับ เราก็จะมีรายได้นะครับเยอะมากเนาะผมก็ สามารถสร้างรายได้ตรงนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ อ่านี่คือเป็นการเชิญเพื่อนแล้วกดเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัล แล้วก็กดแชร์ลิงก์ไปยังเพื่อนของเรา ถ้าเพื่อนของเราสมัครผ่านลิงก์ของเรา ใส่รหัสเชิญของเรา เราก็จะได้รับคะแนนเข้ามานั่นเองทุกคนนะ ต่อมาก็คือเป็นการเล่นวงล้อ นำโชครับรางวัลนะครับ กดเข้าไปนะก็จะมีวงล้อ เราสามารถกดได้ทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันเนาะกดเข้าไปเลยนะ ถ้ากดไปแล้วก็ได้รับเป็น iPhone เราก็มีสิทธิ์รับเป็น iPhone นะเหมือนอันนี้ก็รับเป็นเหรียญแล้วก็จะรับเป็นเหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด แล้วก็กดกากบาทปิดไปแค่นี้เองนะครับ อันนี้คืองานของ Go Daily นะ ถ้าใครนะครับคิดว่ามีประโยชน์ ถ้าใครนะครับคิดว่าตัวเองนะสามารถที่จะอ่านข่าวได้แล้วก็ชอบการอ่านข่าวอยู่แล้ว แล้วก็อยากอ่านข่าวแล้วก็สามารถที่จะหาเงินไปด้วยนะ ผมแนะนำเลย Thai Daily แอป Go Daily ทั้งสองแอปนี้คุณไปดาวน์โหลดเลยนะครับ สามารถทำเงินได้จริงนะครับ วิดีโอนี้ผมก็มาสาธิตว่าแอปนี้หาเงินยังไง แล้วก็ถอนเงินได้จริงหรือเปล่า สรุปว่าถอนเงินได้จริงนะครับ ก็ใครที่สนใจไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ